คลิปนี้จะพามาชมวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกดิสหน้านะครับของเวฟ110นะครับพอดีว่ายางรั่วนะครับได้ถอดล้อออกไปซ่อมนะครับจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเบรกก็ ผ้าเบรกก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ วิธีการก็คือถอดคาลิปเปอร์เบรกนะครับออกมาทำข้างนอกนะครับ เมื่อคลายน็อตออกมาแล้วนะครับเราก็จะสังเกตเห็นนะครับตัวคาลิปเปอร์เบรกนั้นจะมีน็อตยึดผ้าเบรกอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นน็อตยึดตัวเดียวเลยนะครับ เราคลายน็อตตัวนี้ออกด้านในจะมีซีลนะครับ จะเป็นซีลยางเมื่อขันตัวนี้แล้วเราก็ต้องดึงออกนิดนึงนะครับ ถ้าขันเฉยๆก็จะหมุนฟรีแบบนั้นแหละ เราต้องดึงนิดนึงเพราะว่ามันจะติดซีลยางนะครับ
แล้วก็ภาพเกตก็จะรั่ว
จะมีคล้ายๆโอลิงนะครับ
ของใหม่มันจะต้อง
จากนั้นเราก็มาเปรียบเทียบผ้าเบรกเก่ากับใหม่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ บางจนถึงเนื้อเหล็กแล้วนะครับตัวเก่าตัวใหม่ก็จะยังมีผ้าเบรกนะครับเนี่ยครับตัวสีดำเป็นผ้าเบรกนะครับ แล้วก็มีร่องเบรกตรงผ้าด้วย ก่อนที่จะประกอบกลับคืนนะครับเราจะต้องดันลูกสูบ ตัวนี้นะครับลงไปให้สุดก่อนถ้าไม่อย่างนั้นผ้าเบรกจะมาชิดกันแล้วไม่สามารถแทรกเข้าไปในแผ่นดิสเบรกได้นะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้จะมีร่อง สำหรับล็อกผ้าเบรกอยู่ตัวเล็กใส่ไว้ด้านในนะครับตัวใหญ่ก็อยู่ด้านนอกเหมือนตอนถอดนะครับ แล้วก็เอา ตัวแกนให้ไปลงล็อกพอดี รูของ ผ้าเบรกก็จะตรงกันนะครับ จากนั้นก็ใช้น็อตตัวเดิมนะครับ ขันกลับมาแล้วก็ไขยึดให้แน่นเหมือนเดิมครับ ต้องดันนิดนึงก่อนที่จะไขเข้าเกลียวนะครับเพราะว่ามันจะมีโอลิงที่ผมบอกอยู่
เดี๋ยวดูความหนาที่มันพอ
จากนั้นก็ไขไปให้แน่นเลยครับ ถ้าเกิดว่าช่วงที่ว่าเราใส่ผ้าเบรกแล้ว ไม่สามารถเข้ากับดิสได้ก็แสดงว่าลูกสูบมันดันมามากเกินไปเราก็ใช้ไขควงแบนก็ได้ครับงัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ดิสเบรกนั้นเข้ากับตัวคาลิปเปอร์ได้ ถ้ามีการถอดล้อนะครับก็สังเกตบูทด้วยนะครับมันจะมีบูทรองนะครับตัวนี้ แต่จริงๆแล้วถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกเฉยๆไม่ได้ต้องถอดล้อนะครับพอดีว่าเราเอาล้อไป เปลี่ยนยางนะครับเราก็เลยได้ถอดล้อ เมื่อใส่ล้อแล้วก็ ตัวนี้ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับเป็นล้อหน้า เอาน็อตให้ตรงกันแล้วก็ตอกเข้าไปเลย แล้วก็ขันยึด น็อตอีกฝั่งให้แน่นครับ เมื่อขันน็อตยึดล้อจนแน่นแล้วนะครับก็เทสด้วยการที่ตั้งขาตั้งคู่นะครับจากนั้นก็หมุนล้อดูแล้วก็ลองเบรกดูนะครับ ถ้าเราไปเข้าที่ร้านก็จะเสียค่าช่างนิดหน่อยให้ช่างไปเถอะครับสวัสดีครับ